สวัสดีครับเจ้าของบริษัททุกท่านแล้วก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆในองค์กรต่างๆนะครับ ตรงนี้ การที่เรามีกุญแจหลาย ๆ ดอกเนี่ยครับมันมีผลมากนะในการที่บริษัทจะไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ เหมือนกุญแจดอกเดียวครับความเสี่ยงมันก็จะมากตามใช่ไหมแต่ว่าหากเรามีกุญแจปลดล็อกเนี่ยทีละดอกทีละดอกเนี่ยมันก็จะมีผลมีเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมความสำเร็จครับในองค์ประกอบในส่วนของความสำเร็จตรงนี้มันมีเยอะมากครับเพราะมันมีหลายปัจจัยมากในบริษัทบริษัทหนึ่งอะแค่บริษัทเดียวนะครับมันมีเยอะมากครับที่ว่ามันจะไปสู่ความสำเร็จได้แล้วก็ไปสู่ความล้มเหลวได้เช่นกันนะตรงนี้นะ ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาโฟกัสวันนี้ก็คือเป็นเรื่องวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันก็เหมือนการสร้างระบบครับการที่เรามีระบบที่ชัดเจนตั้งแต่แรกเลยครับเราวาง pattern วาง project ทุกอย่าง process กระบวนการการทำงานให้ทุกตำแหน่งในโครงสร้างองค์กรในบริษัทบริษัทหนึ่งตรงนี้นะ มันจะทำให้ พอเหมือนเช่นว่าสภาพแวดล้อมครับเหมือนเราไปทำงานที่หนึ่งใช่ไหมมันมีแต่ความเครียดครับมันไม่มีความสุขอ่ะแล้วลูกไอ้พนักงานที่อยู่ในเครือองค์กรเราเนี่ยเขามีความเครียดเขาก็คิดอะไรไม่ออกใช่ไหมถูกไหมเขาทำงานแบบว่ามันสภาพแวดล้อมมันไม่ดีบรรยากาศมันไม่โอเคครับเพื่อนๆในองค์กรมันทำงานแบบว่า ต่างคนต่างทำอ่ะซึ่งเราต้องวางให้ชัดเจนเลยก็คือว่าเราจะวางแบบนโยบายในทางวัฒนธรรมองค์กรเราเป็นแบบไหนกรณีของผมเนี่ยผมจะวางให้ชัดเจนเลยก็คือเราจะไม่มีออฟฟิศของตัวเองเลยครับผมจะวางด้วยแนวคิดตรงนี้ผมจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าการที่เราไม่มีออฟฟิศเป็นของตัวเองเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้างแล้วเราจะไปแก้ปัญหาเรื่อง ส่วนรวมของพนักงานยังไงใช่ไหมเป็นแนวทางของผมก็คือชัดเจนเลยก็คือผมจะส่งเสริมให้พนักงานทุกคนเนี่ยในเครือเนี่ยทำงานไปเที่ยวไปครับผมไม่สนนะครับผมไม่สนเลยว่าคุณจะทำมันจะเข้างานสายหรือไม่เข้างานหรือคุณจะทิ้งงานไปเลยผมไม่สนนะแต่ขออย่างเดียวขอให้คุณทำงานตามที่มอบหมายให้เสร็จตรงนี้คุณจะไปทำที่ไหนก็ได้ครับให้คุณวางแผนงานคุณเองเลยครับให้คุณจัดการตัวคุณเองเลยครับนะเพราะว่าไอเดียพวกนี้มันมีผลมากครับคือเราจะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่บังคับเยอะนะเราจะปล่อยให้พนักงานคิดเองเลยครับคุณจะทำงานอะไรบ้างเอาคุณคิดมาเลยเราแค่วางแนวทางให้ว่าผมต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ ผมต้องการเบอร์หนึ่งครับผมต้องการสิ่งนี้ให้สำเร็จคุณไปจัดการยังไงก็ได้ให้มันเสร็จตรงนี้นะซึ่งคนที่มันจะทำอย่างนี้ได้มันต้องเป็นคนที่เก่งครับแล้วยุคปัจจุบันเนี่ยด้วย สถานการณ์เทรนโลกปัจจุบันเนี่ยคือกระแสของโลกเนี่ยพนักงานเก่งๆมันน้อยลงเพราะว่าเขาแย่งกันครับบริษัทต่างๆมากมายเนี่ยเขาแย่งตัวพนักงานคนเก่งครับพอแย่งกันมันเป็นยุคที่ว่าแย่งคนเก่งเข้าบริษัทครับแต่ว่าคุณก็ลืมนึกไปอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถสร้างพนักงานของเราเองได้นะครับ มันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเราสามารถส่งเสริมก็ได้ครับขอว่าคนมี vision มีเป้าหมายมีอะไรชัดเจนครับตรงนี้นะมีทักษะมีความต้องการว่าคุณอยากก้าวหน้าในชีวิตซึ่งเจ้าของบริษัททักษะอีกอย่างนึงนอกจากทรัพยากรที่มีแล้วก็เงินทุนนะครับก็คือสิ่งที่คุณต้องมีเลยก็คือภาวะการเป็นผู้นำสูงครับการที่เราเป็นผู้นำสูงเนี่ยคนอื่นก็จะเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อเหมือนกันครับทำยังไงก็ได้ครับเขาก็คิดว่าเขามาอยู่กับเราแล้วเขาชีวิตเขาดีขึ้นนะมีฐานะที่มั่นคงขึ้น ทรัพย์สินเขามากขึ้นเขาอยู่เขาสบายขึ้นหรือว่าก้าวหน้าเจริญในชีวิตของเขาเนี่ยตรงนี้นี่ก็คือหน้าที่ของคนที่เป็นผู้บริหารที่คุณต้องจัดการให้เสร็จครับแล้วก็สร้างวัฒนธรรมองค์กรให้ชัดเจนครับสร้างสภาพแวดล้อมอย่างเช่นว่าคุณต้องการ key ก็คือ KPI นะที่คุณต้องการก็คือว่าทำไงก็ได้พนักงานมีความสุขเพราะว่าคุณทำงานบริการใช่ไหมคุณก็จัดการเลยครับทำไงได้พนักงานมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าให้คุณเขามีฐานะที่ดีขึ้นใช่ไหมเขามีเงินที่มากขึ้นพอเขามีเงินใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยก็ทำให้ชีวิตเขาสบายขึ้นใช่ไหม หรือว่าจะเป็นการทำงานครับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับบางคนไม่ชอบทำงานซ้ำๆซากๆใช่ไหมล่ะก็ปล่อยเขาเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นกะไปพวกนี้ทำงานทดลองทำหลายๆงานครับว่าพอคนเราเนี่ยคุณลองนึกภาพตามนะ ตัวคุณเองเนี่ยคนที่ดูคลิปนี้นะผมก็เชื่อหลายๆคนว่าคุณยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าคุณถนัดอะไรถูกไหม แล้วคุณจะดันไปประกาศรับสมัครตำแหน่งหนึ่งอ่ะแต่ตัวคนที่มาสมัครเขายังไม่รู้เลยตัวเองเขาถนัดอะไรแทนที่คุณจะให้เขามาสมัครตำแหน่งนี้ให้เขาทดลองหลายๆงานไปเลยไล่ทีละ สายงานในบริษัทเลยว่าคุณมีอะไรบ้างยังไม่ด้าน Data Science หรือว่าด้านต่างๆให้เขาทดลองทำไปเลยครับจนกว่าเขาจะชอบอันหนึ่งแล้วก็ถนัดที่สุดแล้วก็ทำได้ดีที่สุดครับ แล้วก็ให้เขาทำตำแหน่งนั้นไปเลยนะพอเขาได้รับตำแหน่งนั้นมาใช่ไหมรอบต่อไปเขาจะเปลี่ยนต้องย้ายไปทำสายอื่นต่อเขาจะไม่ยอมครับเขาไม่ยอมปล่อยงานที่เขาถนัดแน่นอนครับเชื่อครับคนเราเวลาเราถนัดอะไรเราก็จะอยากแสดงศักยภาพใช่ไหมแสดงว่าเรามีคุณค่าครับเราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมเราอยากแสดงตรงนี้ฉะนั้นเราจะไม่ยอมเสียงานนั้นเด็ดไปเด็ดขาดเลยครับและอย่างหนึ่งปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณต้องไล่พนักงานออกด้วยนะไล่นี่หมายถึงว่าไม่ใช่เชิญออกไม่ใช่ว่าเตะเขาออกกลางคันนะแต่คุณต้องวางให้ชัดเจนเลยว่า ทุกพนักงานทุกคนในบริษัทเราเนี่ยทำงานได้สูงสุดกี่ปี สถิติที่ผมคาดการไว้ก็คือว่า6ปีครับ ก็คือเป็นข้อมูลงานวิจัยตรงนี้นะ6ปีเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับก่อนที่เขาจะเชิญพนักงานทุกท่านออกไปจากบริษัทนะแต่เชิญออกเนี่ยเราก็ส่งเสริมเขาด้วยนะแล้วก็หางานรองรับเขาด้วยนะไม่ใช่คุณเตะเขาไปออกแม่งแล้วเขาไม่รู้ทำอะไรต่อนะไม่อันนี้ไม่ได้นะครับห้ามทำนะคุณต้องวางให้ชัดเจนแล้วว่าเดี๋ยวเรามีงานรองรับนะเดี๋ยวเราหางานให้นะทำงานในบริษัทอื่นนะแต่เงินเดือนจะไม่ต่ำกว่านี้นะครับจะเท่าเดิมหรือสูงมากกว่าเดิมนะตรงนี้เป็นการถ่ายโอนพนักงานมาในตัวแล้วก็หาพนักงานใหม่ๆมาเข้ามาในบริษัทนะ ตรงนี้ นี่ก็คือวัฒนธรรมองค์กรนะครับตรงนี้ขอให้เพื่อนๆไปสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีครับบรรยากาศที่ดีนะครับสภาพแวดล้อมที่โอเคครับการทำงานที่เป็นทีมนะตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากและผมโฟกัสมากอย่างสูงเลยครับไอ้เรื่องวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยนะการโครงสร้างต่างๆเนี่ยผมโฟกัสเป็นอย่างยิ่งเลยครับตรงนี้นะ แล้วอย่างหนึ่งปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเอเชียเราอ่ะเขาไม่ค่อยสอนพนักงานกันเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเน้นนะแต่ผมอาจจะทำอย่างนั้นครับจะสอนทุกอย่างเลยครับสอนสิ่งที่ควรจะสอนนะมาบางเรื่องมันก็ไม่ควรสอนเราก็จะไม่สอนใช่ไหมแต่เรื่องไหนที่มันสำคัญกับไอ้ให้บริษัทมันสำเร็จได้เนี่ยมันไปได้ไกลขึ้นเนี่ยยินดีทำให้หมดเลยครับฉะนั้นคนที่มาร่วมงานกับในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยหรือว่าร่วมงานเป็นพันธมิตรกับเราเนี่ยผมจะส่งเสริมเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับ จะเป็นหรือว่าจะเป็นด้าน partner ของเราใช่ไหมที่มันอยู่ในเครือของเราเนี่ยเราจะมีบริการสำหรับ partner ของเราเฉพาะเลยครับบริการให้คุณว่าเพราะว่าการที่เรามีที่ดินแล้วเนี่ยเหมือนกรณีผมใช่ไหมเหมือน partner ผมมีที่ดินก็จริงครับก็ มีอพาร์ตเมนต์ของตัวเองใช่ไหมแต่เขาบริหารจัดการไม่เป็นตรงนี้นะเราจะมีทีมที่ปรึกษาอะไรให้บริการฟรีๆไปเลยครับตรงนี้เพราะว่าเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับด้วยแนวคิดตรงนี้วันนี้ก็สวัสดีครับ